เจ็ดแปดเก้า ครับคลองสวนภูรีสอร์ทและร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผาครับตั้งอยู่ที่ซอยเกาะเรียน ยี่สิบสาม นะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็มีคุณออมครับพร้อมด้วยคุณนิพาพันธ์พงศถิตครับดูแลและบริหารงานอยู่และต้องขอบคุณครับ Talk of the Town Organizer หาดใหญ่ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับปล่อยตัวมายกสามยังคงเดินเหมือนเดิม ยอดกล้านะครับมีเตะซ้ายต่อยซ้ายโอ้โหแต่ว่าไม่สนแล้วนะครับแก่นอุบลยกที่สองนี่พลาดท่าโดนนับไปก่อนยกนี้นี่ออกมาเปิดเกมเหมือนกันจะชิงเดินนะครับมาดูกันที่วงในตีไม่ได้นี่กรรมการต้องแยกก่อนนะครับยอดกล้าเองก็จะประมาทไม่ได้เตะซ้ายต่อยซ้ายแรงนะครับแก่นอุบลนี่เอาละครับเริ่มจะเจาะยางได้เจ็บๆเหมือนกัน
อ้าวอ้าวขาครับว่าอ้าวขวาขาขวาครับมาขาทำท่าเหมือนเหมือนสะดุ้งเหมือนกันนะครับไม่แน่นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ตอนนี้เน้นช่วงล่างเน้นช่วงล่างเป็นหลักแล้วนะครับแก่นอุบล
โอ้โหโอ้โหตอนนี้ครับมา อือหือโอ้โหเหมือนไปแย่ลังแตนในช่วงยกที่สองหรือเปล่าครับ รุ่นพี่ชักจะมีน้ำโห โอ้แต่ว่านี่ครับทีมงานประกบคู่ PETCHYINDEE บ็อกซิ่งโปรโมชั่นครับหนุ่มโบ๊ทกลั่นกรองโอ้คู่นี้นี่ไม่แน่ครับพี่อาลีครบห้ายกหรือเปล่าใส่กันแบบนี้
โอ้โหพยายามจะเดินเบียดเข้าไปเตะเจาะยางนะครับพอหลุดนี่โดนซ้ายโต้คืนของยอดกล้านี่เนื้อเนื้อนะครับไม่สนแล้วตอนนี้ต้องเร่งเกมแล้วครับแก่นอุบลจะปล้ำในก็ตีไม่ถนัดนี่กรรมการต้องแยกก่อนนะครับมาดูจังหวะยังคงเดินเข้าหาโอ้นี่นะครับโอ้โหเจาะยางนี่เอาละครับไปรับเยอะๆไม่ได้นะครับยอดกล้า
พยายามจะชักขากลับอ้าแม่มีเหลี่ยมมาช่วยนะครับ จังหวะโดนขานี่เนี่ยครับโดนบ่อยๆโอ้โหแทงเข่าไปเลยครับ อ่าวงในครับตีได้ไหมครับอ่าตีได้ไหมอ่ามันมันใกล้เชือกไปนิดนึงครับกรรมการเห็นว่าไม่ต่อเนื่องครับดึงทั้งคู่มากลางเวที อ่าตอนนี้เน้นช่วงล่างแล้วนะครับยกที่แล้วโดนนับไปโอ้โหแทงคืนไปครับยอดกล้าอ่าตั้งแขนครับ วงในตีได้ไหมครับตีได้ไหมครับแหมไม่ชัดเจนกรรมการแยกอีกรอบหนึ่งครับ
อ่ะนี่ครับ แก่นอุบลครับมาดูครับมา ประเภทอุ้ยอุ้ยมาอย่างนี้อย่างนี้ก็หวาดเสียวสิครับอย่างนี้ก็หวาดเสียวบวกศอกบวกหมัดแลกกันแบบนี้อือหือ โอ้โหนี่ครับมาในก็ตื่นเต้นนอกก็มาได้จังหวะฉวัดเฉวียนตลอดครับพี่อาลี
เริ่มจะไล่แขนแล้วก็เด้งตีได้สวยๆเหมือนกันแก่นอุบล ยอดกล้าพยายามจะเบียดโอ้ยโดนสายไปแล้วนะครับเอาไปรับเยอะไม่ได้ยอดกล้าต้องชิงเดินก่อนนะครับมาดูวงในตีได้ไม่ได้นะครับไล่แขนกันอยู่ตีไม่ได้ในกรรมการต้องแยกก่อนเวลายัง ใกล้จะหมดยกที่สามแล้วนะครับเบียดเข้าไป
หนึ่งสิงหาคมนี้ครับที่สนามมวยเมืองจันนะจังหวัดสงขลาครับ
เอาละครับยกนี้นะครับเดินออกมานี่มีเตะเจาะยางนะครับแล้วก็ต่อยหมัดแล้วอัดฉีดนี่มานับแสนบาททีเดียวเอาขยับเข้าไปยอดกล้าต้องชิงเดินก่อนโอ้โหบวกกันอย่างนี้นะครับใครพลาดโดนนี่ก็หล่นได้อ่ะขยับไปเหมือนเดิมครับตอนนี้ยอดกล้าโอ้โหแล้วก็ก้าวไปแทงขวาสวยครับ
แม้ว่าจะมี นับเกิดขึ้นในช่วงยกสองนะครับแต่ว่าเกมยังไม่ปิดนะครับยังอะไรก็ยังเป็นไปได้หมดนะครับเพราะว่าแก่นอุบลนี่เป็นมวยที่อาวุธหนักเอาซ้ายไปครับยอดกล้ายืนกันใกล้ๆด้วยครับอย่าออกอาการให้แก่นอุบลหรือกัมปนาทเห็นนะครับเอาบวกกันไปแม่เสียหลักล้มไปครับ
โอ้โหนี่ครับมวยต่อยกันแบบนี้นี่ไม่แน่ครับอาจจะไม่ต้องใช้บริการของกรรมการให้คะแนนด้านล่างทั้งสามท่านครับ ยอดกล้ารุ่นน้องครับก็รู้แล้วครับว่ามายืนห่างนี่มาเข้าระยะหมัดระยะแข้งของแก่นอุบลครับ ลูกเกมตอนนี้มันคู่ขี้สูสีครับแต่ว่าฝ่ายน้ำเงินนี่มีตำหนินิดเดียวครับโดนนับไปในยกที่สองครับแต่ว่าที่เหลือนี่มหาไล่ตีตื้นขึ้นมาทำได้ดีพอสมควรเลยทีเดียวอยู่ในช่วงกลางยกสี่ครับ
มาดูกันนะครับว่าจะมีอะไรพลิกล็อกให้เห็นหรือเปล่าคู่นี้ขยับเข้าหาเน้นที่ลูกเจาะยางเป็นหลักแล้วนะครับแก่นอุบล นี่นะครับโอ้เจาะเข้าไปแต่ว่าโดนบิดเหลี่ยมล้มลงไปอีกครับยอดกล้าดูจะมั่นอกมั่นใจจะประมาทออกมาคุมเยอะไม่ได้นะครับหมัดมวยอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
นี่เป็นไฟที่สองในการกลับมาในรอบ หลายปีเลยนะครับสำหรับแก่นอุบลครับ พักร่างกายไปประมาณสามปีนะครับนี่เป็นไฟที่สองครับ ถือว่า ชกได้ก็ถือว่ามาตรฐานนะครับแต่ว่ายกสองไปพลาดท่าโดนโอ้โหไปโดนศอก นับก่อนนะครับพยายามจะเตะขาครับมีอาการหรือเปล่าครับยอดกล้าแม่ก็โดนเตะเตะย้ำไปที่เดิมต้นขาขวานี่ไหม้เลยครับดูครับเนี่ยครับขาด้านขวาไหม้เลยนะครับ
โอ้โหอ่ะลองดูครับมาเจาะเข้าไปเจาะเข้าไปเรื่อยๆครับมาอาจจะอ้าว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 ฮือฮาฮือฮาแล้วครับพี่อาลี
เรียกว่าเริ่มจะเบียดเจาะยางโอ้โหมาเตะได้ทีหนึ่งนี่แฟนมวยนี่คือฮาเลยนะครับในเวทีเริ่มจะเร่งเกมเริ่มจะเห็นช่องแล้วครับโอ้ยเอาเลยครับไหวไม่ไหวโอ้ยเจาะไปแล้วโอ้โห้
โอ ย
นี่แหละครับอะไรก็เกิดขึ้นได้เลยครับบัตรมวยไปยืนรับเยอะนะครับกรรมการต้องนับเลยนะครับไหวไม่ไหวนะครับมาดูนะครับเวลายังเหลือนะครับโอ้ยเอาอีกแล้วนะครับ โอ้โห ไม่ไหวไหวหรือเปล่านะครับเรียบร้อยนะครับกรรมการยุติการชกเลยครับ
โอ้โห
ในยกที่สี่
ล็อกถล่มครับล็อกถล่มครับ ล็อกถล่มครับ โอ้โห โดนนับยกสองกลับมาชนะน็อกยกสี่ครับแก่นอุบลพอหลักบุญครับ โอ้โหฟ้าผ่าครับ
เรียกว่า
บอกแล้ว
โดนมาสะสมนะครับโดนไปเยอะนะครับลูกเจาะยางนี่แล้วก็มาสำเร็จผลในยกที่สี่ครับ
โอ้โห ข้างนอก ฝนตกในเวทีฟ้าผ่าครับ โอ้โหดูภาพช้าครับ
นี่นะครับดูภาพช้าๆนะครับเจาะยางไปก่อนทำท่าจะโอ้โหสะดุ้งเอี้ยวไปแล้วครับก็มาเป็นชุดเลยนะครับนี่นะครับโอ้โห อันนี้ช็อตแรกนะครับ โอ้ ดูครับช็อตสุดท้ายนี่กรรมการยุติการชกเลยครับ โดนไปสะสมไปเยอะนะครับโอ้เจาะยางนี่นะครับมวยกระดูกดีเก๋าเกมนะครับแก่นอุบลวันนี้พลิกสถานการณ์จากโดนนับในยกที่สองมาชนะ ที เค โอ